ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่บริเวณถนนนิเวศรัฐย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะและนี่เป็นบรรยากาศสดขณะนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าบริเวณถนนจุดนี้นะคะกลายเป็นคลองน้ำไปแล้วค่ะซึ่งระดับน้ำได้เข้าท่วมสูงประมาณ30เซนติเมตรนะคะรถเล็กไม่สามารถเดินทางผ่านได้ค่ะผ่านได้แต่รถใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถกระบะนะคะส่วนผู้คนค่ะก็เดินทางด้วยความยากลำบากนะคะจะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านบางส่วนนะคะถ้าหากจะเดินทางก็ต้องฝ่ากระแสน้ำข้ามถนนมาอีกฝั่งเพื่อที่จะเข้าตัวบ้านพักนะคะรวมทั้งขณะนี้หน่วยงานราชการเร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแล้วค่ะและในส่วนบริเวณจุดด้านข้างของดิฉันค่ะนี่คือตลาดสดเทศบาล4นะคะซึ่งถูกน้ำท่วมบริเวณด้านหน้าเช่นกันทำให้ชาวบ้านบริเวณนี้นำรถส่วนตัวนะคะไปจอดที่สูงนะคะซึ่งตอนนี้ที่นี่นะคะตลาดก็ปิดทำการชั่วคราวนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะที่อยู่ติดกับตลาดคือสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดชัยภูมินะคะตอนนี้มีคำสั่งให้งดการเดินทางแล้วนะคะเนื่องจากน้ำได้ไหลทะลักเข้าท่วมค่ะชาวบ้านที่นี่บอกว่านี่เป็นวิกฤตในรอบ50ปีนะคะตั้งแต่ 50 ปีไม่เคยเจออุทกภัยที่รุนแรงขนาดนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับจิตอาสารายหนึ่งค่ะที่เข้ามาช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ เห็นว่าที่นี่หนักสุดในรอบ50 ปีใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องหนักสุดในรอบ50 ปีนะครับตั้งแต่ อยู่มาว่าเห็นน้ำท่วมสูงมากนะครับใน50 ปีทีเดียวนะครับผม
ค่ะ แล้วในส่วนย่านเศรษฐกิจจุดต่างๆของตัวเมืองชัยภูมิก็อ่วมแบบนี้
ถูกต้องครับต้องก็อ่วมเหมือนกันครับอ่วมไป ทุกที่นะครับทุกจุดของจังหวัดชัยภูมิเลยทีเดียวนะครับได้รับผลกระทบจาก ของภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ
ค่ะเห็นว่าล่าสุดมีการเช็คข้อมูลกับหน่วยงานราชการบอกว่าน้ำจะเข้ามาเติมอีกเหรอคะ
ถูกต้องครับเช็ค หน่วยงานของ ในกลุ่ม ซึ่งทางน้ำจาก เขื่อนจุฬาภรณ์จะปล่อยเติมลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทยอยปล่อยนะครับผม
ค่ะแล้วมีการแจ้งเตือนชาวบ้านหรือยังคะเกี่ยวกับน้ำที่จะสมทบเข้ามาเพิ่ม
ก็ทางราชการนั้นขณะนี้ก็แจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนในระดับหนึ่งเพื่อให้ประชาชนได้ขนของและขนอพยพ ขึ้นที่สูงนะครับผม
แล้วอย่างล่าสุดได้รับรายงานหรือยังคะว่ามีการลำเลียงผู้คนยังไงออกจากจุดที่ท่วมสูง
ตอนนี้ลำเลียงโดย ให้ทางหน่วยงานทหารแล้วก็หน่วยงานปภ.นะครับช่วยลำเลียงแล้วก็ มีจุดนะครับจุดที่บรรเทาในการช่วยเหลือประชาชนอยู่นะครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นพวกผมก็ทำด้านพวกอาหารโรงอาหารเพื่อสนับสนุนนะครับเจ้าหน้าที่แจกจ่ายผู้ที่ ไม่สามารถออกจากบ้านได้ก็ให้เจ้าหน้าที่ไปส่งนะครับส่งอาหารตามจุดต่างๆที่ชาวบ้านนั้นได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งนี้ครับ
และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นวิกฤตอุทกภัยนะคะที่ชาวชัยภูมิก็ลำบากเหมือนกันแต่ว่าจะต้องร่วมด้วยช่วยกันให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ก่อนนะคะซึ่งขณะนี้นะคะบรรยากาศสดตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าชาวบ้านก็ยังคงเดินทางกันอยู่นะคะแต่ว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากรวมถึงรถที่เดินทางผ่านเส้นทางนี้ก็ยากลำบากเช่นกันนะคะเดี๋ยวต่อจากนี้ค่ะทางทีมข่าวนะคะจะเข้าไปสำรวจที่บริเวณถนนหน้าโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะซึ่งได้รับรายงานว่าจุดนั้นนะคะลึก1 เมตรถึง2 เมตรและยังเข้าไม่ถึงนะคะหากมีความคืบหน้าจะแจ้งอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณคุณสกิตรีเกิดมงคลนะครับรายงานกลางลำน้ำกลางถนนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ใช่ครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง